มีรายงานว่ากระแสข่าวการจัดทัพทำโผแต่งตั้งโยกย้ายประจำปีของกระทรวงมหาดไทยในปีนี้ที่มีข่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตัดสินใจเสนอชื่อนายอรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครองที่เหลืออายุราชการอีกยาวนานถึงเจ็ดปีเพราะจะเกษียณราชการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นางเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่แทนนายสุทธิพงษ์จุลเจริญหรือปลัดเก่งที่จะเกษียณ สามสิบ กันยายนนี้ ปรากฏว่าได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วกระทรวงมหาดไทยและกลุ่มสิงห์ดำรัฐศาสตร์จุฬาที่กระทรวงมหาดไทยและที่รับราชการอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเพราะหากเป็นตามกระแสข่าวจริงจะทำให้บิ๊กบิ๊กกระทรวงมหาดไทยแทบจะไม่ได้ลุ้นขึ้นตำแหน่งใหญ่ปลัดกระทรวงมหาดไทยกันไปหลายรุ่นยาวเจ็ดปีรวมถึงเสียงวิจารณ์ว่านายอรรษิษฐ์เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นอธิบดีกรมการปกครองปีเดียวก็จะขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วจนมีการพูดกันถึงการที่นายอรรษิษฐ์มีภาพปรากฏอยู่ร่วมวงซุปเปอร์ วี ไอ พี ที่แรนโชชันวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับเขาใหญ่รีสอร์ทหรูของนายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาที่มีนักการเมืองและนักธุรกิจหลายคนอยู่ในวงกอล์ฟและวงสนทนา วี ไอ พี ดังกล่าวเช่นนายทักษิณชินวัตรนายอนุทินนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภนางสาวแพทองธารชินวัตรนายสารัตน์รัตนวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการ Energy Development จำกัดมหาชนนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้นโดยพบว่าในช่วงที่นายทักษิณพาครอบครัวไปพักผ่อนดังกล่าวนอกจากมีภาพของนายอรรษิษฐ์อยู่ร่วมสี่วงซุปเปอร์ วี ไอ พี ดังกล่าวแล้วก็ยังมีภาพของนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในฐานะผู้ว่าโคราชมาคอยต้อนรับนายทักษิณและวง วี ไอ พี ด้วยโดยมีภาพนายชัยวัฒน์ผู้ว่าโคราชได้นั่งติดกับนายทักษิณปรากฏออกมาตามสาธารณชน ซึ่งมีข่าวออกมาว่าโผแต่งตั้งบิ๊กมหาดไทยปีนี้ชื่อของนายชัยวัฒน์ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายปีที่ผ่านมาถูกเด้งจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาหลังลือกันว่ามีปัญหาการทำงานกับนายสุทธิพงศ์ปลัดมหาดไทยแต่โผปีนี้ข่าวว่านายชัยวัฒน์จะได้ comeback กลับเมืองหลวงมาเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยมีรายงานว่านายสุทธิพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเห็นด้วยกับการจะเสนอชื่อนายอรรษิษฐ์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะเป็นรุ่นน้องสิงห์ดำคนสนิทแต่นายสุทธิพงศ์ต้องการผลักดันนายขจรศรีชวโนไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธเพื่อนรักที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นสิงห์ดำกับตนเองเป็นอธิบดีกรมการปกครองก่อนที่นายขจรจะเกษียณอายุราชการปีนี้หลังก่อนหน้านี้มีข่าวว่านายสุทธิพงศ์มีสัญญาใจกับนายขจรว่าจะผลักดันให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่แต่เมื่อเห็นแล้วว่าฝ่ายการเมืองสนับสนุนนายอรรษิษฐ์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ก็ทำให้นายสุทธิพงศ์หันมาสนับสนุนนายอรรษิษฐ์ด้วยเต็มตัวและเปลี่ยนแผนจะดันนายขจรเป็นอธิบดีกรมการปกครองแทนแต่สุดท้ายก็มีข่าวว่าฝ่ายการเมืองจะโยกนายขจรจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นมาเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย สำหรับนายขจรก่อนหน้านี้ถูกจับตาว่าเป็นเต็งหนึ่งจะได้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะนอกจากได้รับแรงหนุนจากนายสุทธิพงษ์แล้วนายขจรก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับนายอนุทินในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นวปอรุ่นหกหนึ่งอีกทั้งยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายอำเภอรุ่นเดียวกับนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยน้องชายนายเนวินชิดชอบพี่ใหญ่ของบ้านใหญ่บุรีรัมย์ด้วย โดยข่าวก่อนหน้านี้นายขจรอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเบียดมากับนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์สายตรงบ้านใหญ่บุรีรัมย์จนแวดวงข้าราชการกระทรวงมหาดไทยจับตากันว่านายขจรสายปลัดเก่งหรือนายชัยวัฒน์สายบ้านใหญ่บุรีรัมย์ใครจะได้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่แต่สุดท้ายกลับมีชื่อนายอรรษิษฐ์ซึ่งเดิมที่ถูกคาดหมายว่าน่าจะถูกเสนอชื่อเป็นปลัดมหาดไทยในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าแต่ล่าสุดมีข่าวว่านายอนุทินจะเสนอชื่อให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ในปีนี้เลยหลังทำงานเข้าขากับนายอนุทินและฝ่ายการเมืองในพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณก็สนับสนุนข่าวบอกว่าส่วนตำแหน่งอื่นก็คือจะโยกนายขจรจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็โยกสลับเอานายชัยวัฒน์จากอธิบดีกรมป้องกันภัยมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองกลุ่มนายอำเภอทั่วประเทศแทนนายอรรษิษฐ์รวมถึงยังมีข่าวว่าจะโยกนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเพราะมีข่าวว่าฝ่ายการเมืองในพรรคเพื่อไทยสายเชียงใหม่รวมถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพอใจกับการทำงานของนายนิรัตน์อย่างมากโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลังเห็นทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะตีสามยังรายงานสถานการณ์ไปให้ผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยและนายกทราบทำให้ฝ่ายการเมืองในเพื่อไทยโดยเฉพาะนายทักษิณชินวัตรที่เป็นคนเชียงใหม่ถึงกับบอกนายอนุทินว่าพอใจการทำงานของผู้ว่าเชียงใหม่คนนี้มากจึงสนับสนุนให้ย้ายกลับมาเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนหลังก่อนหน้านี้เคยเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมาแล้วแต่ทำงานไม่เข้าขากับนายสุทธิพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเลยถูกโยกไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สำหรับนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรถูกจับตาบอกว่าหลังจากนี้จะขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งแกนนำสิงห์ดำเพราะปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปีเหลืออายุราชการอีกถึง แปด ปี